สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับตัวกล้อง Apollo นะครับ 4 ล้านพิกเซล Full Color นะครับกล้อง IP นะครับว่าจะนำเข้าเครื่องบันทึกยังไงนะครับเป็นรุ่นนี้นะครับ ผมจะนำมาทดสอบนะครับ แล้วก็รีวิวการนำเข้าตัวเครื่องบันทึกนะครับ เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ ผมจะต่อให้ 4 ตัวนะครับ ใช้เครื่องบันทึกของตัว NVR ของ Dahua แล้วกันนะครับ เราจะใช้เครื่องบันทึก NVR นะครับ 4 port นะครับรุ่นนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นรุ่น ขอดูรุ่นให้ก่อนนะครับ NVR 2108 HS I นะครับ ไม่มี PoE ในตัวนะครับ ตัวนี้ไม่มี PoE ในตัวนะ ผมต่อเข้ากับตัว Hub Switch นะครับของHikvision นะครับ เป็น Hub Switch PoE นะครับ ตัวนี้นะครับ Magnet ได้ ผมต่อนะครับ หลังเครื่องบันทึกก็จะมีพอร์ตแลน1พอร์ตนะครับ รุ่นนี้ไม่มี PoE นะครับ ผมต่อเข้าตัว Uplink นะครับของตัว Hikvision นะครับ PoE Hikvision นะครับ มาลองให้ดูผสมกันนะครับ แล้วก็กล้อง Apollo เห็นไหมครับ 1 2 3 4 กล้อง Apollo Full Color นะครับ 4 MP นะครับจำนวน 4 ตัวนะครับ ผมจะต่อนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าเครื่องบันทึกก่อนนะครับไปดูที่หน้าเครื่องบันทึกครับ เมื่อเปิดใช้งานเครื่องบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ นี่มันจะบวก IP นะครับ ได้ทั้งหมด 4 ช่องนะครับ ให้ทุกคนนะครับทำการคลิกขวานะครับ เข้าไปที่ลงทะเบียนนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีฟังก์ชันในเครื่องบันทึกครับ มีคำว่าเสียบแล้วเจอ เห็นไหมครับ ข้างบนนะครับ ตรงนี้จะเขียนว่าเสียบแล้วเจอนะครับ เรายังไม่ติ๊กถูกนะครับ ลองอุปกรณ์ค้นหานะครับ มันจะไม่เจอนะครับ เจอแต่ตัว PoE Magnet นะครับ เป็นของ Hikvision นะครับ ตรงนี้ครับ 192.168.1.4 นี่คือเป็น PoE ของ Hikvision นะครับ นี่ครับ เป็น PoE ที่ Magnet ได้ IP มันจะขึ้นไปนะ โอเค โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะตั้งค่าเครื่องบันทึกก่อนนะครับ ให้มันเสียบแล้วเจอหรือว่าเปิด Plug and Play ที่เครื่องบันทึกนะครับ เป็น NVR 2108 HS I นะครับ มาดูวิธีกันนะครับที่เครื่องบันทึกไปดูครับ ที่ตรงหน้าเครื่องบันทึกนะครับ ตรงนี้เราจะค้นหายังไม่เจอนะครับ ผมยังไม่ได้เสียบเข้ากับตัว PoE นะครับ จะเจอแต่ PoE นะครับ ผมยังไม่ได้เสียบกล้องเข้ากับตัว PoE นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับให้เราติ๊กคำว่าเสียบแล้วเจอตรงนี้นะครับ ถ้าท่านไหนต้องการความรวดเร็วนะครับ เสียบแล้วเจอเลยนะครับ มาดูครับเสียบแล้วเจอเป็นยังไงนะครับ ตัวกล้องยังไม่ได้ activate นะครับ ตัวกล้องยังไม่ได้ลงทะเบียนสักตัวนะครับ เป็นกล้องของตัวApollo นะครับ ทั้ง 4 ตัวยังไม่ได้ activate นะครับ ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาดูที่หน้าเครื่องบันทึกครับ เมื่อเปิดโหมดเสียบแล้วเจอของ NVR Dahua แล้วโอเค ทีนี้ผมจะเสียบตัว PoE นะครับ สายนะครับ ตรงนี้ให้ดูนะครับ กล้องที่1นะครับ เสียบไปแล้วนะครับ ช่องไหนก็ได้ครับ PoE ครับ กล้องที่2ครับ เสียบเข้าไปครับ ไฟติดแล้วนะครับ กล้องที่3ครับ เสียบเข้าไปครับ พอร์ตไหนก็ได้นะครับ กล้องที่ 4 ครับ พอร์ตไหนก็ได้นะครับ เสียบเข้าไปเลย อึ๊บ โอเค เราเสียบครบทุกพอร์ตแล้วนะครับ ไปดูที่หน้าจอนะครับ ขยับไปที่หน้าจอเลย ตัดภาพไปที่หน้าจอนะครับ ตรงนี้นะครับ ไฟติดแล้ว 1 ตัวนะครับ PoE นะครับ เลี้ยงไฟกล้องเรียบร้อย 1 ตัวนะครับ ตัวที่ 2 ครับ ติดแล้วนะครับ ไฟเลี้ยง PoE เสร็จเรียบร้อยครับ รอตัวที่ 3 ครับ ไฟติดก็คือไฟเลี้ยงกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ตัวที่ 3 นะครับ ไฟติดแล้วนะครับ ผมจะทำขั้นตอนแบบง่ายๆนะครับ ช่างบ้านๆก็ทำได้ครับ เดี๋ยวรอตัวที่ 4 ครับ ไฟติดนะครับ จะมีด้วยกันอยู่ 4 ตัวนะครับ เดี๋ยวนะครับ เพราะตอนนี้เราเปิดโหมดเสียบแล้วเจอที่ตัวเครื่องบันทึกนะครับ ตัวเครื่องบันทึกจะทำการนะครับ activate ให้ตัวกล้องนะครับ พร้อมใช้งานเลย แล้วก็แจก IP ให้กับตัวกล้องยังไง เดี๋ยวไปดูที่หน้าเครื่องบันทึกครับ ตัวที่ 4 ติดแล้วนะครับ ไฟติดแล้วนะครับ ตัวที่ 4 นะครับ ขึ้นไปแล้วครับ ตอนนี้ค้นหาพร้อมกันนะครับ ภาพออกแล้ว 3 ตัวนะครับ มาครบแล้วนะครับ ทั้ง 4 ตัวเห็นไหมครับ ภาพชัดมากครับ ต่อไปนะครับเราจะทำการนะครับ fix นะครับเจ้าตัวกล้องนะครับตัว IP Apollo โดยใช้เครื่องบันทึก NVR ที่เป็นของ Dahua fix IP ให้ดูนะครับ เรา add เข้ามาได้แบบนี้เสียบแล้วเจอแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะใช้งานได้เลยนะครับ จะถามว่าใช้งานได้เลยหรือเปล่านะครับ เมื่อเรา add กล้องเข้ามาแล้วนะครับ ในเครื่องบันทึก Dahua แบบนี้นะครับ ต่อไปจะสอนวิธีการ fix IP ของตัวกล้องนะครับ รุ่นนี้ผ่านเครื่องบันทึก NVR ของ Dahua ให้ดูครับ ง่ายๆเลยนะครับ โอเคครับ ตัดภาพไปที่ตัวเครื่องบันทึกครับ หน้าจอเครื่องบันทึกนะครับ ทำการคลิกขวานะครับ เมนูหลักครับ ไปที่กล้องครับ เห็นไหมครับ IP แต่ละตัวจะลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ 192.168.1.71 นะครับ ให้เราทำการปิดเสียบแล้วเจอทิ้งครับ ถ้าท่านไหนที่ต้องการ fix IP กล้องนะครับ โดยใช้เครื่อง NVR ของ Dahua นะครับ ให้ปิดเสียบแล้วเจอทิ้งครับ ปิดตรงนี้นะครับ แล้วทำการลบข้อมูลตรงนี้ข้างล่างนะครับ ลบออกเลยนะครับ ทั้ง 4 ตัวนะครับ ลบกล้องที่มัน add เข้ามาเสร็จนะครับ ทั้ง 4 ช่องนะครับทำการลบได้เลยนะครับลบไปแล้วนะครับ IP ดีดขึ้นข้างบนนะครับ ตอนนี้ IP ดีดขึ้นข้างบนแล้วนะครับ ให้ทำการอุปกรณ์ค้นหานะครับ ตรงนี้นะครับ ค้นหา IP ใหม่นะครับ เจอไหมครับ เจอแล้วนะครับ ผมจะเรียง IP ให้ดูนะครับ ในขั้นตอนนี้ครับ ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกครับ ตรงนะครับ.3 ก่อนนะครับ ตรงนี้ครับ 192.168.1.3 นะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกครับ แล้วทำการนะครับ แก้ไข IP ครับ เปลี่ยน IP ได้เลยนะครับ ผมจะเรียงเป็น.201 นะครับ แล้วทำการตกลงครับ รหัสผ่านไม่ต้องใส่นะครับ 201 ครับ ตัวที่ 1 ครับ เปลี่ยนไปเรียบร้อยนะครับ เป็น 201 เรียบร้อยนะครับ รอนะครับ กดค้นหาอีกรอบนึงครับ เห็นไหมครับ มาแล้ว 1 ตัวครับ 201 นะครับ ง่ายมากนะครับ ตัวที่ 2 ครับ จาก 71 นะครับ ผมจะเปลี่ยนนะครับ ที่เครื่องหมายถูกครับ แก้ไข IP ครับ 71 นะครับ 71 แก้ไข IP ครับ เป็น 202 นะครับ กดตกลงครับ รอนะครับ นาฬิกาทรายนะครับ หายไปนะครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับ เป็น 202 ครับ ลองค้นหาอีกรอบนึงครับ ดูผลที่ได้นะครับ 201 มา 202 มาครับ จะเปลี่ยน 254 เป็น 203 ครับ ที่เครื่องหมายถูกครับ แก้ไข IP นะครับ นี่ครับ 254 นะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูก แก้ไข IP เป็น 203 ครับกล้องตัวที่ 3 นะครับ ตกลงครับ รหัสผ่านไม่ต้องใส่เหมือนเดิมนะครับ รอนาฬิกาทรายหายเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการ fix IP ตัวกล้อง Apollo นะครับ โดยเครื่องบันทึก NVR Dahua นะครับ ลองค้นหาครับ เห็นไหมครับ 201 202 203 มาเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราจะ fix ตัวสุดท้ายครับ 166 ครับ ที่เครื่องหมายถูกครับ กดไปที่แก้ไข IP นะครับ 166 นะครับ แก้ไข IP ครับ เปลี่ยนเป็น 204 นะครับ ใช้เครื่องบันทึก fix ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งหาอินเทอร์เน็ต หรือไปค้นหาหรือใช้โปรแกรมนะครับในการ config IP ให้ยุ่งยากนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์กล้องวงจรปิดตัว IP 4 ล้านพิกเซล Full Color นะครับ รุ่น 149 นะครับ นั่นเองนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ 201 202 203 204 มาครบเรียบร้อยนะครับ ในการ fix IP ตัวกล้อง Apollo นะครับ 4 ล้านพิกเซล ระดับภาพสี Full Color ภาพสี 24 ชั่วโมงนั่นเองครับ ต่อไปครับเราก็ทำการ add ได้เลยครับ ตัวที่ 1 ครับ ดับเบิลคลิกเข้าเลยนะครับ ตัวที่ 1 ไปแล้วครับ ตัวที่ 2 ไปแล้วครับ ตัวที่ 3 ไปแล้วครับ ตัวที่ 4 ไปแล้วครับ ครบ 4 ตัวนะครับใน IP ที่เรากำหนดเองนะครับ ครบ 4 ตัว 201 202 203 และ 204 นั่นเองนะครับ โอเค ดูผลลัพธ์ที่ได้ครับ เขียวหมดแล้วนะครับ หน้าจอทีวีเขียวหมดแล้วนะครับ มาดูครับ มาดูภาพที่ได้ชัดแจ๋วแหววเลยนะครับ ตัวนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ ที่ใช้ตัวเครื่องบันทึก NVR ของตัว Dahua นั่นเองครับ ตัดภาพไปที่หน้าจอครับ มาดูความใสนะครับของตัวกล้องนะครับ และตัวกล้องก็ยังมีระบบ AI นะครับ ตรวจจับคนนะครับ ที่มีกรอบสีแดงๆนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่ามีกรอบ AI ให้เราดูนะครับ ที่เป็นตัว AI แล้วก็ detect คนนะครับ ตรวจจับเมื่อเจอมนุษย์เท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับ ภาพ 4 ตัว ใสนะครับชัดนะครับ แล้วก็น่าซื้อนะครับ ตรงนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับในส่วนของตัวกล้องวงจรปิด Apollo 4 ล้านพิกเซลนะครับผลิตภัณฑ์น้องใหม่นะครับในแบรนด์นี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ วิธีการใช้งานผ่านเครื่องบันทึก NVR และก็การ fix IP ผ่านเครื่องบันทึกง่ายๆนะครับโดยไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับง่ายมากเลยนะครับโอเคอย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับกดกระดิ่งไว้ด้วยครับเพื่อไม่พลาดในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับไปเจอกันนะครับในการ config ตัวกล้องวงจรปิด Apollo ผ่านเครื่องบันทึกที่เป็นของ Hikvision บ้างนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ